เทวปุตตมาร ทุกคนมีจิต และจิตของทุกคนก็มีความเป็นพุทธะอยู่ในตัว เพียงแต่ความเป็นพุทธะยังไม่ปรากฏ เพราะมีอวิชชาบดบังอยู่ แต่เมื่อใดที่ความเห็นแจ้งปรากฏ เมื่อนั้นก็จะกลายเป็นพุทธะในบัดดล คำว่าเทวปุตตมาร ชื่อก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเทพบุตรเป็นมาร เป็นมารที่ใครๆก็คาดคิดไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้ เพราะที่ผ่านมาเรามักจะรู้กันว่าโลกนี้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายเทพกับฝ่ายมาร แต่อยู่ๆไฉนท่านจึงว่าเทพนั่นแหละคือมาร เหมือนอยู่ๆก็บอกว่าพระเอกนั่นแหละคือผู้ร้าย ใครได้ยินได้ฟัง ที่จะไม่งงคงหายากเต็มที แต่พระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของเราทั้งหลายกลับรู้จักเทพและมารเป็นอย่างดี แสดงถึงพระปรีชาญาณอันวิเศษและยอดเยี่ยมของท่าน ที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้เลย เทวปุตตมารหรือมารเทพบุตรสามารถจำแนกได้เป็นสามอย่าง หรือแปลงมาในสามลักษณะดังนี้ หนึ่ง ลักษณะเป็นคนผู้หวังดี กรณีนี้จะมาในคราวที่เรามีจิตศรัทธาจะภาคเพียรปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง แบบอุกฤษเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ด้วยการตั้งใจอดนอนผ่อนอาหารบ้าง หรือปฏิบัติแบบทุกขาปฏิปทาอื่นบ้าง เขาจะมาพูดเกลี้ยกล่อมโน้มน้าวให้เลิกละความเพียรแบบนั้นเสีย โดยอ้างว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนบ้าง พระพุทธเจ้าเคยทำมาแล้ว พบว่าไม่ใช่ทางแห่งการบรรลุ จึงกลับมาดำเนินทางสายกลางบ้าง หรือบางครั้งก็จะเอาเรื่องสุขภาพมาอ้างบ้าง ปฏิบัติแบบทรมานตนแบบนั้น ระวังจะเจ็บไข้ได้ป่วย ทำให้ปฏิบัติธรรมไม่สะดวกบ้าง หรืออาจจะตายก่อนได้บรรลุธรรมบ้าง แต่ให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วยว่า คนนั้นแท้จริงไม่ใช่มาร แต่ถูกเทวปุตตมารยืมมือใช้งาน เพื่อขัดขวางการปฏิบัติธรรมของเรา สอง ลักษณะเป็นจิตวิญญาณ กรณีนี้อาจจะร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต เพื่อความชัดเจนจะขอเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ดังนี้ คืนหนึ่ง ได้นิมิตผ่านความฝันว่าตัวเองมีรูปลักษณ์เป็นแมงมุม ถูกหลอกให้เดินไปบนไม้กระดานแผ่นเดียวที่ปูลอยบนผิวน้ำ เมื่อเดินไปถึงกลางน้ำ ปรากฏว่ามีจระเข้ตัวใหญ่โดดงับแมงมุม แต่ด้วยความว่องไว แมงมุมสามารถโดดหนีพ้นคมเขี้ยวจระเข้ และวิ่งกลับขึ้นฝั่งได้โดยปลอดภัย ภาพนิมิตก็จบลงแค่นั้น แต่ในขณะฝันรู้สึกตัวดีว่า แมงมุมในนิมิตฝันคือตัวเราเอง รุ่งขึ้น หลังจากฉันเช้าแล้ว เพื่อนพระสองรูปก็ชวนขึ้นเขาไปค้นหาถ้ำที่หลังสำนัก ซึ่งอยู่ห่างประมาณกิโลเมตรกว่าๆ พอเดินไปถึงตีนเขา ปรากฏว่าเกิดอาการอาหารไม่ย่อย คลื่นไส้ อาเจียน เดินไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร ก็จะอาเจียนครั้งหนึ่ง แม้อาการจะเริ่มไม่สู้ดีนัก แต่ก็พยายามเดินขึ้นเขาต่อไป เพราะคิดว่าไหนๆก็มาแล้ว จึงพยายามก้าวเดินต่อไป ด้วยการเดินบ้างหยุดพักบ้าง จนใกล้จะถึงยอดเขาแล้ว รู้สึกว่าเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว จึงขอตัวแยกทางกับเพื่อนกลับลงมาก่อน ส่วนเพื่อนพระทั้งสองรูปก็เดินขึ้นเขาต่อไป เมื่อแยกทางกับพระเพื่อนแล้ว ก็ได้กำหนดทิศทางจากยอดเขาเพื่อลงไปยังสำนัก ซึ่งอยู่ไกลลิบๆลงมาได้สักร้อยเมตร ก็พบร่องน้ำใหญ่ไหลลงจากยอดเขา ดูแล้วคิดว่าน่าจะเป็นทางตรงและสะดวกด้วย จึงได้เลือกเอาทางน้ำไหลที่เป็นร่องลึกประมาณหนึ่งเมตรเป็นหลัก แต่ลงมาได้ไม่นานนัก ร่องน้ำก็เริ่มมีต้นหนามขึ้นปกคลุม แรกๆก็มีเพียงบางๆนิดหน่อย แค่ใช้ไม้แหวกออกนิดหน่อย ก็มุดลอดผ่านไปได้แล้ว จึงใช้ไม้แหวกดันขึ้นบนแล้วมุดไปเรื่อยๆ คิดว่ามุดไปอีกหน่อยคงพ้น แต่การคาดการณ์กลับผิดถนัด เพราะยิ่งลอดมุดเท่าไหร่ หนามยิ่งหนาขึ้น จนในที่สุดต้องหยุดพัก เพราะรู้สึกว่าไม่สามารถไปต่อได้แล้ว นอนคิดใต้พุ่มไม้หนามว่าจะทำอย่างไรดี เพราะจะไปต่อก็ไปไม่ได้ จะกลับขึ้นทางเก่าเรี่ยวแรงก็หมดแล้ว ชีวิตคงต้องทิ้งไว้ใต้พุ่มหนาม ในร่องน้ำบนเขาเพียงเดียวดายแน่นอน และบนเขาลูกนี้ก็เคยมีพระธุดงค์ขึ้นมามรณภาพบนนี้แล้วด้วย คงด้วยบุญเก่ายังไม่หมดลงแค่นั้น สักพักเพื่อนพระทั้งสองรูปก็เปลี่ยนใจเลิกค้นหาถ้ำลึกลับ ตามคำบอกเล่าของโยมคนแก่ที่เคยอยู่แถวนั้น จึงเดินกลับตามลงมา เพราะเป็นห่วงอาการที่เห็นแล้วไม่สู้จะดีนัก เดชะบุญที่เพื่อนเดาทางถูก เลือกเดินลงมาตามร่องน้ำเดียวกันและทำอย่างเดียวกัน เมื่อเพื่อนมุดพงหนามตามมาถึง ก็ได้ใช้ไม้เท้ายาวประมาณเมตรครึ่ง ดันยกพุ่มหนามให้ขึ้นสูง พอคลานลอดผ่านไปได้ ทำอยู่อย่างนี้นานพอสมควร จึงสามารถออกจากร่องพุ่มหนามมาได้ และกลับถึงสำนักโดยปลอดภัย แต่ก็ทุลักทุเล ชนิดที่เรียกว่าเข็ดจนตาย คืนต่อมาขณะเคลิ้มๆจะเข้าสู่ภวังค์ ก็ได้ยินเสียงมาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในครั้งนี้ เป็นเพราะการกระทำของจิตวิญญาณ ที่สถิตอยู่ที่ต้นมะม่วงใหญ่ข้างกุฏิ ซึ่งเป็นที่อาศัยของอสุรกายหญิงสองตน อสุรกายตนหนึ่งรูปร่างอ้วน อสุรกายอีกตนหนึ่งรูปร่างผอม แต่อสุรกายที่เล่นงานจะเอาถึงชีวิต เป็นอสุรกายตัวอ้วนตนเดียว ส่วนอสุรกายผอมไม่เอาด้วย และมีเสียงบอกต่อไปอีกว่า อสุรกายตัวอ้วนนั้นถูกนายใหญ่จับตัวไปแล้ว เขาใช้คำว่านายใหญ่ ไม่ทราบว่านายใหญ่คือใคร แต่โดยข้อสันนิษฐานน่าจะหมายถึงยมบาล หลังจากตื่นเช้ามาอาการอาหารไม่ย่อยและคลื่นไส้อาเจียนตลอดระยะทางจนหมดเรี่ยวแรงก็หายเป็นปกติ สาม ลักษณะเป็นเทวดาผู้วิเศษ กรณีนี้อาจจะมาในรูปจำแลงแบบไหนก็ได้ บางครั้งมาปรากฏให้เห็นเป็นนิมิตในสมาธิ หรือจำแลงแปลงกายให้เห็นทางตาในรูปแบบต่างๆเพื่อข่มขวัญหรือหลอกหลอนให้เกิดความหวาดกลัวจะได้เลิกละความเพียร ถ้าเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งก่อนจะตรัสรู้ ก็จำแลงมาในลักษณะขี่ม้าขี่ช้างถืออาวุธครบมือ ส่วนตัวเชื่อว่ามารมาแบบนั้นจริงๆ ไม่ใช่ปุคลาธิฐานตามที่หลายคนเข้าใจ แต่คำว่าจริงๆในที่นี้หมายถึงเห็นจริงๆ อาจจะเห็นเป็นนิมิตในขณะเข้าสมาธิหรือแสดงเป็นภาพมายาลวงตา เหมือนเห็นทางตาจริงๆน่าจะอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อความแจ่มแจ้งของเทวปุตตมารจะขอนำเรื่องกรณีของเพื่อนพระ เมื่อคราวไปอยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำเสือวิปัสสนาจังหวัดกระบี่สมัยยังหนุ่มมาเล่าสู่กันฟัง มีพระรูปหนึ่งต้องการบรรลุธรรมแบบฉับพลัน จึงขึ้นไปปลีกหลีกเร้นบำเพ็ญภาวนาอดอาหารอยู่บนยอดเขาแต่เพียงลำพัง หลายวันผ่านไป ในตอนหัวค่ำของคืนนั้น ท่านก็เกิดสภาวะธรรมบางอย่างภายใน หลังจากนั้นก็ปรากฏเห็นเทวดาเหาะลงมาจากฟ้าและบอกว่า ท่านไม่ต้องบำเพ็ญเพียรต่อไปอีกแล้วเพราะจบกิจสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว บอกเสร็จก็หายตัวไป ด้วยเกิดสภาวะธรรมบางอย่างก่อนหน้านั้นด้วยและมีเทวดามาปรากฏให้เห็นและบอกว่าตนสำเร็จอรหันต์แล้วด้วย ท่านจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าตัวเองบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว นับแต่นั้นมาก็ใช้ชีวิตอย่างปล่อยวาง ดุจผู้ปราศจากกิเลสแล้วบางครั้งจีวรก็ไม่ซักเป็นเวลานาน เพื่อแสดงถึงการปล่อยวางบางครั้งก็กินขี้ลิงให้เพื่อนดูเพื่อแสดงถึงการไม่ยึดมั่น บางครั้งก็เปลื้องผ้าทิ้งหมดเป็นชีเปลือยเดินตัวเปล่าเพื่อแสดงถึงความไม่ยึดติดในสิ่งใด ครั้งหนึ่ง หลังเสร็จจากลงอุโบสถฟังปาติโมกข์ และโอวาทจากครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ในระหว่างที่เดินกลับที่พัก ท่านรูปนั้นเดินนำหน้าผู้เขียนเดินตามหลังท่านประมาณ สี่ถึงห้า เมตร เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณบันไดขึ้นพระธาตุบนยอดเขาโดยไม่คาดคิด จู่ๆท่านก็หยุดเดินแล้วเปลื้องผ้าสบงจีวรทั้งหมดกองทิ้งไว้กับพื้น แล้ววิ่งขึ้นบันไดไปบนยอดเขา เห็นอย่างนั้นไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยหอบสบงจีวรวิ่งตามท่านขึ้นไป กว่าจะไปถึงเหนื่อยแทบขาดใจ เมื่อขึ้นไปถึงลานหน้าพระธาตุก็เห็นท่านยืนอยู่บนก้อนหินยกไม้ยกมือออกกำลัง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เราผู้วิ่งตามสิเหนื่อยแทบขาดใจ ครูบาอาจารย์พยายามแก้ไขก็ไร้ผล เพราะเชื่อเทวดามากกว่าครูบาอาจารย์ จึงได้เฝ้าดูพฤติกรรมอยู่ประมาณสองปี เมื่อแน่ใจว่ามิได้ปล่อยวางเพราะบรรลุธรรมแต่ปล่อยวางเพราะความหลงผิดคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมเป็นอรหันต์แล้ว จึงให้สึกเปลี่ยนเพศเป็นฆราวาสเพราะเกรงว่าถ้าขืนปล่อยไว้ให้แสดงพฤติกรรมแบบนี้ต่อไปจะทำให้ภาพลักษณ์พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย เมื่ออาการหายดีเป็นปกติแล้วก็พร้อมจะให้บวชใหม่อีกครั้ง หลังจากสึกไปไม่นานเท่าไหร่ ทราบว่าได้จมน้ำเสียชีวิตแล้วขณะพยายามว่ายข้ามแม่น้ำตาปี อาจด้วยกำลังไม่พอหรืออาจเป็นเพราะตะคริวขณะว่ายน้ำก็เป็นได้การปฏิบัติธรรมที่เริ่มต้นอย่างดีแต่กลับจบลงด้วยความเศร้า มิใช่เพราะครูบาอาจารย์ละเลยการดูแลลูกศิษย์ แต่สาเหตุเป็นเพราะลูกศิษย์ เชื่อมารมากกว่าครูบาอาจารย์ จะไม่เชื่อมารมากกว่าอย่างไรได้ เพราะตอนที่มารมาบอกว่าตัวเองบรรลุธรรมเป็นอรหันต์แล้วนั้น เห็นเหาะลงมาจากฟ้าแต่ครูบาอาจารย์ที่มาสอนหรือแก้อารมณ์ให้ตัวเองนั้น ท่านเดินย่ำต๊อกมาบนดินเหมือนสามัญชนคนธรรมดาทั่วไปหาความพิเศษอะไรไม่ได้เลย ถ้าเราปฏิบัติธรรมแบบธรรมดาการปฏิบัติก็จะค่อยๆก้าวหน้าทีละน้อยตามลำดับ มารผจญมักไม่ค่อยมี ถึงมีบ้างก็น้อยรายที่จะได้พบ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ต้องประสบกับเหตุการณ์มารผจญแบบนั้น อาจจะเนื่องจากวิบากกรรมบางอย่างในอดีต เช่นเคยด่าว่าคนนั่งสมาธิเป็นพวกคนบ้า ทำอะไรไม่เหมือนที่ชาวโลกเขาทำกัน หรือเป็นเพราะเคยรบกวนขัดขวางการปฏิบัติธรรมของคนอื่นมาก่อนเป็นต้น วิธีรักษาให้ตัวรอดปลอดภัยจากอำนาจของเทวปุตตมารหรือมารอื่น พอสรุปได้สามอย่างคือ หนึ่ง ต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์โดยไม่เสื่อมคลาย ไม่มีศรัทธาอื่นที่ยิ่งกว่า ไม่งั้นถ้ามารเล่นงานก็เสร็จมารทุกราย เพราะครูบาอาจารย์จะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ สอง ต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่า มารคือครูที่จะมาสอนความรู้หรือทดสอบบารมีของเรา เหมือนครูทดสอบความรู้นักเรียนด้วยข้อสอบ ถ้าสอบผ่านก็ได้เลื่อนชั้นแต่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องศึกษาและสอบใหม่จนกว่าจะผ่านจึงจะได้เลื่อนชั้น สาม ให้รู้ความจริงว่า มารคือนิมิตหมายของความสำเร็จ มารมีอยู่ณที่ใดพุทธะหรือนิพพานก็มีอยู่ณที่นั้น ถ้าเปรียบก็เหมือนมารเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่อยู่ในถ้ำ ตราบใดที่ยังไม่เจอปู่โสมแสดงว่าเรายังอยู่ห่างไกลถ้ำสมบัติมากนัก แต่ถ้าเมื่อใดได้เผชิญหน้ากับปู่โสมแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วหรือใกล้ประตูนิพพานแล้ว เพราะว่ากิเลสมารหรือมารอื่น จะผจญกับคนทุกคน แต่มารเทพบุตร จะผจญเฉพาะผู้ปรารถนาพระนิพพาน หรือดำเนินจนใกล้จะถึงประตูพระนิพพานแล้วเท่านั้น ครูบาอาจารย์จึงสอนเราทั้งหลายว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด มารไม่มีบารมีไม่แก่กล้า ถ้ามารไม่มีจะเอาบารมีมาจากไหน ถ้าไม่มีมารตระหนี่ จะเอาทานบารมีจากไหน ถ้าไม่มีกิเลสมารจะเอาเนกขัมมะบารมีจากไหน ถ้ามารไม่ผจญจะเอาความอดทนที่เป็นขันติบารมีจากไหน ถ้ามารไม่ทดสอบความตั้งใจแล้วจะเอาสัจจะบารมีมาจากไหน ถ้าไม่มีมารแล้วจะมีพุทธะได้อย่างไร ดุจเดียวกับไม่มีกลางวัน แล้วจะมีกลางคืนได้อย่างไร